สวัสดีครับผม Mixer ครับ วันนี้มาอัปเดตกราฟ Bitcoin กันดีกว่านะครับ แล้วก็ผมแถมให้อีกหนึ่งเหรียญแล้วกันเนาะนะครับผมอ่ะทีนี้เราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ราคา Bitcoin นะครับใน Time Frame เนี่ยผมเอาไล่ตั้งแต่ Time Frame Day แล้วกันนะครับ Day นะครับเรามาดู Time Frame Day ครับเราจะเห็นเลยครับโอ้โห Bitcoin นี่คือ ยังคือมันเป็นเทรนขาลงอะเนาะนะครับ มันทำให้สังเกตดูง่ายๆเลยว่าราคาวิ่งขึ้นเท่าไหร่นะครับ มันจะทุบลงเท่านั้นเลยนะครับอ่ะทีนี้ ในส่วนใน time frame เล็กๆนะครับ 4 ชั่วโมง สิ่งที่สังเกตได้นะครับว่าตอนนี้ราคา Bitcoin อ่ะมันย้อนลงมาแบบนี้ฮะแล้วมันย้ำ low เดิมอยู่นะครับ ย้ำ low เดิมอยู่ตรงนี้ low ที่ราคามันเด้งขึ้นนะครับผม ทีนี้ฮะผมให้จุดสังเกตจุดหนึ่งครับผมอ่ะตรงนี้ฮะ จังหวะที่ราคาเนี่ย Bitcoin เนี่ยครับวิ่งขึ้นเนี่ยนะครับเขาได้ทำลายไป 2 จุดนะครับ ในชุดนี้ นะครับ และชุดนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเนี่ยทำลายมีการทำลาย2สวิงเนี้ยรุนแรงนะครับผมแล้ว เราจะหาจังหวะนะครับเข้าเทรดในชุดนี้ครับ1แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ low ของเขาเลย นะครับเพราะถ้าหลุด low นี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะครับบิตคอยมันจะลงมาที่ บริเวณนี้นะครับใช้ตรงนี้แทนใช้บริเวณข้างล่างนี้แทนนะครับที่ราคาประมาณ 18,000 นะครับ 18,000 ทีนี้เดี๋ยวเราเอาชุดนี้ก่อนนะครับว่ามันมีสัญญาณกลับตัวบ้างหรือยัง พอเรามาดู ใน time frame เล็กๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าราคาชุดนี้ครับมันไม่ได้มีความแข็งแรงเท่าไหร่ ฉะนั้นหมายความว่าอะไรครับ Bitcoin สามารถลงได้อีกนะครับเราต้องระมัดระวังในการ buy นะสำหรับใครจะ buy นะครับ target ถัดไปที่ราคา Bitcoin จะลงนะครับคือชุดนี้ประมาณไปถ้าอยากจะ buy เนี่ยนะครับ มันมี 2 อย่างครับ ทุกคนสามารถที่จะใช้ Divergence ในการเทรดได้ ซึ่งตอนนี้ นะครับ Divergence ตอนนี้ ถ้านับจากสวิงนี้นะสวิงนี้นะครับมันเกิน Divergence ไปแล้วนะครับมันเป็น ลักษณะแบบนี้คือมันเกิดความขัดแย้งอีกรูปแบบหนึ่งนะครับคือเหมือนกับว่าราคามีการเทขายกันมากขึ้นนะครับแต่ว่าการเข้าซื้อเนี่ย ยังไม่ค่อยมีการเข้าซื้อกันนะครับหรือว่าขาย oversold ราคามัน oversold เห็นไหม มันอยู่ในโซนของ oversold ละ นะครับซึ่งมีโอกาสที่จะหลุดลงต่อนะครับผมโอเคเนาะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเห็นว่าราคาบิตคอยน์นะครับมันเทลงมาแบบนี้ใช่ไหมจุดอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้ครับในการที่เราจะ buy นะครับแล้วก็ ผมจะให้ดูในชุดนี้นะครับในฝั่งนี้ นะครับ อันนี้คือเอาแผน buy ก่อนนะแผน buy ก่อน ในฝั่งนี้นะครับในฝั่งนี้เนี่ยมันจะมีในชุดนี้เลยครับ ถ้าใครอยากจะ buy จริงๆนะครับมันมีในชุดนี้ฮะ แต่มันกว้างหน่อยนะครับคือกว้างเลยแหละนะฮะไม่ได้กว้างหน่อยแหละกว้างเลยนะครับนี่ผมจะลากมาให้ดู นะครับ จริงๆมันสัมผัสไปแล้วด้วยนะครับ แล้วมันก็เด้งไปแล้วด้วย ฉะนั้นคือนะครับ จุดเดิมถ้าอยากจะ buy จริงๆนะครับ มาข้างล่างตรงนี้นะฮะ แล้วก็ แต่ว่าตรงเนี้ยผมต้องบอกก่อนนะครับ มันมีความเสี่ยงสูงมากๆเลยในการ buy นะครับ แต่ถ้าสำหรับใครอยากจะสะสม spot DCA อะไรกันต่างๆนะครับ ก็เป็นราคาที่น่าสนใจ นะครับผม แต่ใครเทรด future ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ โอเคไหม เพราะว่าการเทรดสวนเทรนในการเทรด future เนี่ยอันตรายมากนะครับ เราต้องเทรดตามเทรนซึ่งตามเทรนคืออะไรครับ ตามเทรนคือการ sell อะนะครับ ตั้งแต่ข้างบนเนี่ยจุด sell เนี่ยจุด sell เนี่ยจุด sell ทั้งหมดเลย แล้วก็ เมื่อวานนี้ก็จุด sell ทั้งหมดเลย ก็คือบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้มันไปโดนอะไรมานะครับ ไปดู เมื่อวานไปโดนชุดนี้ นี่ครับ บริเวณนี้เลย ทั้งกรอบเนี่ยฮะ นะฮะของทั้งกรอบนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดสำคัญที่ราคามันส่งทำ low ต่ำสุดลงมานะฮะ เห็นไหมฟึบฟึบนะครับ แล้วก็ราคาวิ่งขึ้นไปนะครับ เป็นรูปแบบ ชนิดหนึ่งนะครับของ เขาเรียกว่าเป็น three dive นะครับ three dive คือมันเป็นเทคนิคของ The Great Test นะครับ ที่ผมใช้เทรดอยู่นะครับ เป็น three dive เลย ขึ้นมา three dive นะครับ บางเหรียญเนี่ยเป็น four dive เลยนะฮะ แล้วก็จุดนี้เป็นจุดสำคัญด้วย มี setup การเทรดอยู่นะครับ มี setup การเทรดอยู่ใน time frame เล็กนะครับ แล้วก็ ใน time frame M15 จะเห็นว่ามันเป็นโซน supply นะครับ แล้วก็มีการ break market structure แบบรุนแรงนะครับ ซึ่งที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น supply market structure นะครับ หรือ Three dive 4 dive ต่างๆนะครับ โซนนู่นนี่นั่นนะครับ มันเป็นเนื้อหาที่อยู่ในคอร์ส The Great Test เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ทางลัด อยากจะได้ full version ในการเทรดเทคนิคนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อแอดมินมาได้นะครับผมที่เพจ Facebook Mixer นะครับ การลงทุนแห่งอนาคตนะครับ หรือว่าจะ ทักไลน์แอด Mixer กิจฮารันก็ได้นะครับผม โอเค นะฮะไอ้สำหรับใครที่สนใจอยากจะได้ทางลัดแล้วก็อยากได้ เทคนิคที่ผมเทรดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ sell ADA มาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยสามารถที่จะลงได้อีกนะครับ สามารถที่ลงได้อีก ถ้าตราบใดที่ราคาเนี่ยยังคงอยู่แบบ เนี่ยยังไม่ทำลายชุดพวกนี้ฮะ มันยังลงได้อีกนะครับผมอ่ะทีนี้เราไปดู Ethereum อีกสักเหรียญนึงกันก่อนนะครับ Ethereum ตอนนี้ครับ Ethereum นะครับเหมือนกันเลยนะครับ Ethereum เนี่ยคือราคานะครับชน T-Dive เหมือนกันนะครับ แล้วก็ชุดนี้เป็นชุดที่ ราคาใช้ QM นะครับ QM ในการเข้าเทรดนะครับในชุดนี้ แล้วก็มีการเบรกโครงสร้าง Market Structure นะครับ แตะป้าง T-Dive ครับ แล้วก็ทุบเลยนะครับ ยาวๆ เห็นไหม คิดดูครับว่าเนี่ยจุดเข้าเทรดอะสำหรับใครที่แบบใช้คอร์ส The Great Test อะที่ผมสอนอะนะครับ คิดดูว่าเนี่ยคือ SL แค่นี้เองครับในจุดเข้า แล้วก็ดู TP นะครับเนี่ย1ต่อ12ครับ ก็คือว่าความเสี่ยง1นะครับ ดูกำไรดินะครับ เห็นไหมจุดเข้าคมไหมฮะ เนี่ยครับถ้าใครเข้ามาจอยกันใครก็ได้เทคนิคนะครับ The Great Test มาเนี่ยนี่คือสิ่งที่คุณจะได้นะครับ แล้วก็มี community ให้ด้วยนะครับ community สอบถามการเทรดนะครับ แล้วก็พูดคุยข่าวสารกันนะฮะหรือว่าแบบมาแชร์แผนกันนะครับ เพื่อแบบเราจะได้มีแบบ มุมมองในการเทรดแล้วก็ช่วยกันผลักดันให้ไปถึงเป้าหมายของแต่ละบุคคล เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเข้ามาการเทรดเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเข้ามาเนี่ยเพราะว่าต้องการที่แบบอยากจะปลดล็อกศักยภาพการทางการเงิน เวลาอยากได้รถอยากได้บ้านนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ การเทรดมันสามารถให้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ฉะนั้นคือ ผมก็เลยใส่ใจเรื่องของการระหว่างทางครับส่วนใส่ใจเรื่อง ทำยังไงให้หลาย ๆ คนเนี่ยนะครับอยู่ในตลาดได้นานที่สุดนะครับ แล้วก็คือสร้าง community ขึ้นมาผลักดันช่วยเหลือกันนะครับผมอ่ะ โอเค อันนี้เป็น Ethereum นะครับ ต่อไปดู ADA กันดีกว่านะครับ ADA ADA นะครับ ADA เนี่ยของผมนะนี่คือ 4 drive นะครับนี่ 1 2 3 4 นะครับ 4 drive นะครับ แล้วก็อันนี้คือใช้อีก1 setup คือในคอร์ส The Great Test ของผมอะนะครับ ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยจะได้ทั้งหมดท่าเทรดเนี่ย 40 ท่าเทรดนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมเปิด BTC นะครับ อันนั้นคือ 1 ท่าเทรดนะครับ Ethereum ก็อีก 1 ท่าเทรดครับ เพราะว่าในแต่ละชุดเนี่ย ในแต่ละเหรียญเนี่ยนะครับ บางครั้งเขาทำท่าเทรดไม่เหมือนกัน และอันนี้ก็อีก 1 ท่าเทรดครับ เห็นไหมมันต่างกัน ฉะนั้นคือการที่มี 40 ท่าเทรดเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้และสามารถที่จะ เหรียญเนี่ยมันเกิดอีกท่าหนึ่งเหรียญเนี่ยมันเกิดอีกท่าหนึ่งและเทคนิคนี้นะครับที่ผมใช้เทรดเนี่ยเทรดในตลาดทองคำ Forex ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยสำหรับใครที่อยากจะเทรดนะครับ แต่หลักผมก็จะเทรดอยู่ในตลาดคริปโตนี่แหละนะครับ แต่ก็จะมีไปเทรดทองคำนะครับ Forex บ้างนะครับ ประมาณนี้ ฉะนั้นคือเนี่ยฮะสิ่งที่ทุกคนจะได้คือนี่ครับจุดที่ผมเข้าเทรด แล้วมันมีจุดแบบ pending ก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่อยาก pending นะครับ ก็มีการ confirm นะครับ ภายในผมใช้การ confirm ใน time frame M1 นะครับ โดยการที่นี่คือจุดเข้า confirm ของผมครับ ตามนี้ ที่ราคาเนี่ยราคามันพอมันแตะ flow drive เสร็จใช่ไหมนะครับ แล้วก็แตะ set up นะครับ set up การเทรดเสร็จปุ๊บ ราคามันเกิดการทำลาย นะครับทำลาย demand เสร็จปุ๊บเนี่ย ราคามันย้อนกลับขึ้นไปนะครับ แล้วผมก็กดเลยบริเวณนี้ปั้งนะครับ มันคือจุด confirm นะครับในการเข้าเทรดของผม แล้วผมก็กดเลยฮะ หลังจากนั้นราคาก็ไหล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 ลงมาเลยนะครับ ปัจจุบันตอนนี้คือยังบวกอยู่นะฮะ ตอนนี้บวกอยู่ที่ประมาณ600เกือบ700%นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปิดกำไรนะครับ เพราะว่า จังหวะนี้ยังเขาเรียกว่ามันยังสามารถลงได้อีกนะครับ ยังสามารถลงได้อีกนะฮะอ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับ อัปเดตอยู่ นี่ฮะ ADA เนี่ยผมจะให้ดูว่า <coughs> ถ้าใครได้เทคนิคไปก็ ลองคิดดูแล้วกันนะครับ ว่าเนี่ยนี่คือจุดเข้าครับ ประมาณนี้ใช่ไหม นี่คือจุดเข้านะครับ SL อยู่แค่นี้เอง แล้วดู TP นะฮะระยะดูดินะครับ1ต่อ8นะครับ เห็นไหมแต่ละตัวนี่คือไม่ธรรมดานะครับ จุดเข้าคมๆนะครับ แล้วก็จุดนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งกันนะฮะนี่ฮะ เป็นอีกเทคนิคเหมือนกันครับ นี่พอดีเลยนะครับผมแล้วก็ setup ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เป็นอีกหนึ่ง setup นะครับท่าเทรดนะฮะก็ได้กำไร ก็คิดดูว่าครับว่า SL มันแคบมากๆเลยนะครับ นี่ให้ดู SL เนี่ยอยู่แค่นี้เองนะครับSL อยู่แค่นี้ ผมจะให้ดู ถ้าใครเข้าจุดนี้นะ SL อยู่แค่นี้ฮะ แค่นี้ครับ อ่ะประมาณนี้ แล้วก็นี่ฮะกำไรครับ นี่เห็นไหม นะฮะหรือในทำอันนี้คือผมให้ดูในจุดเข้า time frame ใหญ่นะครับ ถ้าเข้า time frame เล็กเนี่ยจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเคไหม นะครับผมประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการอัปเดตนะครับADA นะครับ แล้วก็ทั้ง ADA ทั้ง Ethereum เนี่ยนะครับสามารถลงยังลงได้อีกนะครับ ซึ่งผมอะ ADA เนี่ยผมรอ buy ผมอยากได้ราคานี้เลย จะลงมาให้ผมไหมเนี่ยนะครับ อยากได้และเกินราคานี้นะครับ จริงๆตรงนี้ต้อง TP ละนะครับ แต่มันเด้งก่อน เดี๋ยวผมรอราคามันกดลงมาอีกรอบนึงแล้วผมก็จะ TP ละ ตรงบริเวณนี้นะครับ โอเคนะ เราสามารถที่จะตั้งpending ได้แล้วก็ตั้ง SLTP เลยนะครับ ไม่ต้องเฝ้ากราฟนะครับ ปล่อยให้ราคามันวิ่งไปของมันเลย เพราะว่าเรามีการเก็บสถิติแล้วนะครับ เรามาดู Ethereum อีกนิดนึงกันนะครับ Ethereum ผมจะดูว่า มันสามารถที่แบบ ลงมาได้ถึงประมาณไหน โอเค Ethereum มันถึงจุดละที่มันมี 2 จุดนะครับ Ethereum ที่ผมจะรอเข้าเทรด เนี่ยจริงๆผมอยากได้ราคานี้ครับ สวยมาก คือราคานี้สวยจริงนะครับ แต่จุดเนี้ย จะอาจจะเด้งก่อนนะครับ แล้วก็กดลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมอยากได้ราคานี้สวยกว่าสวยกว่านะครับ ผมรอเข้าเทรดที่แบบประมาณ 1,200 นะครับ ประมาณนั้น อาจจะเราดูว่า 1 ชั่วโมงเอายังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ 1 ชั่วโมงยังคงแบบเป็นขาลงอยู่อะดูดินะครับ แล้วก็ M5 ก็ยังคงแบบเป็นขาลงอยู่นะครับ ยังไม่มีการทำลายอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ สัญญาณ buy ก็ยังไม่มี นะครับ สัญญาณ buy ไม่มา ยังไม่มาเลย M3 ก็สัญญาณ buy ก็ยังไม่มานะครับ โอเคฮะ เนี่ยเราก็ทำให้เราถือ sell ต่อได้อีกยาวๆเลยเห็นไหม เนี่ยครับมีการเช็คสัญญาณด้วย มีการเช็คดูด้วยว่าทำไมราคามัน เอ๊ะทำไมที่ผมบอกว่า เอ๊ะทำไมสัญญาณ sell ยัง เอ๊ะสัญญาณ buy ยังไม่มานะครับ ก็มันก็เป็นเนื้อหาที่อยู่ในเทคนิคครับ แล้วก็อย่างนึงเดี๋ยวผมบอกคร่าวๆแล้วกันนะครับ คือเราสามารถที่จะดูการทำลายโครงสร้างกลับได้ครับ ทำลายโครงสร้างกลับนะครับ หรือว่าแบบพวก structure นะครับ อย่างประมาณอย่างจุดเนี้ยนะครับ โครงสร้างของมันอยู่ข้างบนเนี่ย มันยังไม่ทำลายโครงสร้างและอย่างหนึ่งคือมันยังไม่สร้างสัญญาณ buy สัญญาณ buy คือพวกหนึ่งครับพวกแท่ง imbalance เนี่ย imbalance แข็งแรงก็จริงแต่ราคาเนี่ยเห็นไหมครับมันไม่มีการสร้างโครงสร้างเลยนะครับพอไม่มีการสร้างโครงสร้างแล้วก็ทุกๆครั้งที่ขึ้นเนี่ยนะครับไม่สามารถชนะ swing high ก่อนหน้าได้ นะครับมันก็สังเกตมันก็ชัดเจนครับว่าราคามันจะลงต่อ มันทำให้ผมมั่นใจว่าโอเคฉันยังถืออยู่นะ แต่ยกเว้นถ้าสมมติว่าราคาอยู่ดีมันดีดกลับขึ้นไปเลยนะครับแล้วปิดเต็มแท่งอันนี้ผมจะต้องทำการ take ปิดกำไรก่อน นะครับกำไรก่อนเลย เพราะว่ามันมีโอกาสที่ราคาจะย้อนกลับขึ้นไปนะฮะมันก็มีวิธีการหลาย ๆ อย่างครับในการเช็คนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่อยากได้เทคนิคนะครับแบบ full version เลยนะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อแอดมินนะครับ ทักเข้ามาคุยพูดคุยสอบถามกันนะครับผม มาปรึกษาปัญหาการเทรดกันได้นะครับ หรือว่าอยากจะมาปรึกษาว่า เอ้ย ผมจะวางแผนยังไงดี ผมมีเป้าหมายการเทรดแบบนี้นะครับผมสามารถที่จะทำกำไรแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับผม ก็สามารถที่จะมาพูดคุยสอบถามกันได้เหมือนกันเลยนะครับผมโอเคนะ ฮะแล้วก็เจอกันนะครับในครั้งถัดไปเนาะนะครับสำหรับไอดี แล้วก็สำหรับพี่คนไหนนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับสามารถที่จะกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ หรือว่ากด Subscribe นะฮะช่องนี้ไว้ผมด้วยเนาะนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมที่ใครอยากจะส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมที่จะส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลยเนาะนะครับ จะได้มีแผนการเทรดร่วมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ